เข้าทีเนี้ย
สวัสดีค่ะ โอ๊ย รอคน รอคน มีใครมาไหมเนาะ <laughs> เขา เขาจะว่าเราไหมนี่ <chuckles> เดี๋ยว เดี๋ยวบอก <laughs> ยังไม่มีใครมาดูเราเลย
เปิดไว้งั้นแหละเอาเวลา เปิดไว้เลย
ใช่ไหม มาค่ะ มาค่ะ มากินปูกัน มีใครมาหรือยังเอ่ย
ยังสิมันยังไม่เด้งเลยนี่ นี่มาเนี่ยเพิ่งมานี่
<chuckles> เพิ่งขึ้นใช่ไหม มันได้แค่
นี่ไง
เออ ได้แล้ว ได้แล้ว <laughs> พี่หน่อย พี่หน่อยรอดูเลย <laughs>
ก็ต่อไป
มาเด้อค่ะเด้อ
ต่อ ทีนี้เราวางเราวางผิดตำแหน่ง
ผิดไหม ผิดยังไง? ครั้งแรกนะคะ ครั้งแรก พี่ พี่ต้องผ่อนเสียงลงไหม? อา ต้องผ่อนเสียงลง มี มีพี่หน่อยคนเดียวที่ดูอะ <laughs>
เพราะว่ากล้องมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมกล้องมันจะต้องกลับไปตรงโน้นเปล่าวะ
อือฮึ เดี๋ยว
กลับกลับ
ทำยังไง ทำอย่างงี้เหรอ?
ไม่หมุนไม่ไม่เอาเอาลงใหม่เพราะกล้องมันจะต้องอยู่ฝั่งนี้ป่ะเออ
อย่างงี้เหรอ?
เออ นี่มันถึงจะเห็นไข่ปลา
ใช่ไหม
อืมหมุนแล้วหมุนแล้วอ่ามาแล้ว
<chuckles> เห็นไหม?
อ่าโอเคแล้ว
เห็นไหม โอเคไหม?
ทีนี้ ถ้าเราจะเอาไฮไลท์ใช่ไหมเราจะทำไง
เออ อ้าว
เจ้าของช่องถือ
อ้าว กินเลย มาค่ะ
อุ้ย
ๆ
ตรงไหนวะ
เออ